สวัสดียามเย็นนะคะทุกคนสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าเด้อค่ะพี่น้องวันนี้สาวอีสานขี้คร้านไลฟ์สดเด้อค่ะมุเจ้าค่ะก็เลยจะมาถ่ายรูปบรรยากาศหน้าบ้านให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่าหน้าบ้านสาวอีสานเนี่ยค่ะทุกคนค่ะถนนหน้าเมืองนะคะ ทุกคนมองออกไปก็จะเป็นอ่าบึงแก่นนครนะคะพี่น้องพี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะน้ำบึงแก่นนครอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ทุกคนฝนก็ฝนวันนี้ไม่ตกนะคะ ทุกคนค่ะถนนแห้ง ถนนแห้งเลยดูนี่ค่ะ ไฟสวยงามมากทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแถว อ่า เดี๋ยวนะ ไม่กล้าเอาไอ้นี้ออกไป นี่เด้อพี่น้อง ตรงนี้นะคะ มองออกไปก็จะเห็นตรงนั้นจะจะเป็นวัดหนองแวงเด้อค่ะหมู่เจ้าโอ้ยวัดหนองแวงนะคะ ทุกคนทำยังไงจะเห็นล่ะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ บึงแก่นนครยามเย็นสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนเอามาคุณพี่น้องคะเห็นวัดหนองแวงบ่คะวัดหนองแวงสวยงามมาก บรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนบรรยากาศยามเย็นถนนหน้าเมืองของเราเนาะจังหวัดขอนแก่นนะคะ สาวอีสานถ่ายจากชั้นหกนะคะทุกคนก็ยานโทรศัพท์หล่นมืออยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชมพี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะวิวตรงนี้เนาะบึงแก่นนครนะคะ ทุกคนมองไปยังเห็นน้ำอยู่ทุกคนเห็นไฟที่สว่างสว่างนั่นไหมคะคือไฟรอบบึงเด้อค่ะคุณผู้ชมพี่น้องค่ะ ไฟตรงนั้นเป็นไฟรอบบึงเนาะจะเห็นแม่น้ำยังเห็นรถวิ่งแวบๆอยู่เด้อค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคน